นอกจากนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็แถลงภายหลังนะคะที่ได้รับตำแหน่งให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ต่อสาธารณชน ซึ่งก็ได้เน้นย้ำในเรื่องของการแก้ปัญหาเร่งด่วน สี่ ข้อด้วยกัน
ครับ
นะคะรวมถึงการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้แถลงข่าวต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการในครั้งแรกหลังจากรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมโดยระบุว่ารัฐบาลจะเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาสำคัญเร่งด่วน สี่ ข้อด้วยกันนะคะ หนึ่งค่ะปัญหา เศรษฐกิจเพื่อที่จะลดภาระค่าครองชีพหนี้สินเกษตรกรส่งเสริมสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนและผู้ประกอบการสองค่ะปัญหาความมั่นคงโดยเฉพาะข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งจะดำเนินการด้วยแนวทางสันติภาพโดยจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวสามค่ะเป็นปัญหาภัยธรรมชาติด้วยการพัฒนาระบบเตือนภัยและเร่งเยียวยาผู้ประสบภัยด้วยสี่ค่ะจะแก้ไขปัญหาภัยสังคมปราบปรามยาเสพติดการค้ามนุษย์การพนันและอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบนะคะนอกจากนี้ในด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีท่านยังกล่าวถึงเจตนารมณ์ตามบันทึกข้อตกลงกับพรรคประชาชนด้วยค่ะว่าจะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะยุบสภาภายในกรอบเวลาสี่เดือนเพื่อคืนอำนาจให้แก่ประชาชนซึ่งได้กำหนดอนาคตของประเทศนะคะและยืนยันว่าตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่จะไม่หยุดพักจะทุ่มเทการทำงานอย่างเต็มกำลังเพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงและยั่งยืนแก่ประเทศชาติและประชาชนด้วยนอกจากนี้ค่ะท่านยังย้ำว่านะคะจะยึดความถูกต้องตามกฎหมายไม่เข้าไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมแต่จะเร่งรัดทุกขั้นตอนโปร่งใสและตรวจสอบได้ ยังให้ความ ยังให้คำมั่นด้วยนะคะว่าจะคัดสรรคณะรัฐมนตรีที่มีความพร้อมความสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีเพื่อให้แก้ไขปัญหาต่างๆเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ